ทำเลเซอร์กำจัดขนแล้วขนที่ขึ้นใหม่แข็งกว่าเดิม จริงเหรอ มั่วมโน ส่วนมากคนที่พูดคือคนที่ไม่เคยทำหรือว่าไปทำร่วมกับอย่างอื่นด้วย แล้วก็ไปเจอผลลัพธ์ของอย่างอื่น แล้วก็มาเหมาว่าเป็นจากเลเซอร์นะ เธอการทำเลเซอร์เนี่ยต่อให้เป็นเลเซอร์รุ่นแรกๆที่มันแบบดีดเพี้ยดีดเพี้ยที่มันแบบเจ็บผิวอะไรก็ตามอะแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ เมื่อขนมันทำลายไปแล้วอะการขึ้นใหม่ของขนยังไงอะมัน smooth กว่าเส้นมันเล็กลงขนที่ขึ้นเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นขนตอตอแข็งๆแบบการโกนการปาดปาดออกไป เอางี้แค่ด้วยทฤษฎีของมันอะเธอเอามีดโกนไปปาดปาดมันอะยังไงก็ตามมันก็เป็นขนที่มันถูกตัดมันก็เป็นขนแข็งๆขึ้นมาเนี่ยมันคือหยาบกระด้างกว่าการใช้เลเซอร์ทำลายขนอยู่แล้ว รวมถึงการใช้พวกครีมหรือสารที่มันทำลายขนอะเธอขนเธออะหนาเริ่มเทิมอะมันยังถูกทำลายได้และผิวเธอจะไม่โดนทำลายไปด้วยได้อย่างไร มันจะไม่ระคายเคืองได้อย่างไรถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะการใช้เลเซอร์ทำลายขนเนาะทำให้ขนที่ขึ้นใหม่เนี่ยมันนุ่มกว่ามันเล็กลง เส้นมันเล็กลงขนมันอ่อนนิ่มกว่า การทำลายขนด้วยวิธีอื่นแน่นอนอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลิกมโนกันได้แล้วจ้ะมาดูแลการกำจัดขนให้ถูกวิธีกันดีกว่าค่ะ ถนอมผิวเราด้วยนะคะ แอนเจลีแนะนำได้นะจ๊ะ
ให้มาเจอคุณหมอที่